สาวกจิบลิคงไม่มีใครไม่เคยเห็นโทโทโร่ที่เป็นสัญลักษณ์ของ studio ghibli จากเรื่องโทโทโร่เพื่อนรักกันใช่ไหมคะ โดยตามเนื้อเรื่องแล้วเจ้าโทโทโร่เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีอยู่จริงค่ะอ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมน้องเมย์และซัตสึกิตัวละครหลักของเรื่องถึงเรียกเจ้าตัวใหญ่สีเทาตัวนี้ว่าโทโทโร่ล่ะ นั่นก็เป็นเพราะตอนที่น้องเมย์ได้เจอกับ totoro เป็นครั้งแรก น้องพยายามจะบอกกับซัตสึกิว่าเธอได้ไปเจอ troll ในป่ามา เพราะน้องเคยเห็น troll จากในนิทานและคิดว่ามันเป็นตัวเดียวกันค่ะ โดยจริงๆแล้วคำว่า troll ในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าโทโรรุนะคะ แต่ว่าด้วยความที่น้องเมย์เด็กก็เลยออกเสียงผิดเป็นโทโทโร่นั่นเอง ถึงตรงนี้ก็อาจจะคิดว่าอ๋องั้นโทโทโร่ก็ต้องมาจาก troll แน่เลย แต่ว่านั่นเป็นความเข้าใจของเด็กทั้งสองคนนะคะ เพราะคุณมิยาสกิได้ใช้ทานุกิในการสร้างตัวละครนี้ รวมถึงใช้ใบหูและการแสดงออกจากแมว นอกจากนี้ลวดลายบนตัวก็มาจากนกฮูกด้วยนะคะ และที่สำคัญคือเขาต้องการให้โทโทโร่เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับภายในป่าหรือจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติที่คอยสะท้อนถึงความเมตตาบนโลกอันโหดร้ายให้กับเด็กๆทั้งสองค่ะ